อันนี้นะคะเกษียณสมุทรใช่
เกษียณสมุทรเหรอ
ชื่อแบบเหมือน อันนั้นไงเฮลเลยเอามาแล้วแบบสวยด้วย
หืม นี่เหรอ
เป็นเกี่ยวกับน้ำเดี๋ยว
รสชาติเป็นไง
นั่นสิ
เป็นไงมั่ง
อืม
เกษียณสมุทร เป็นไง รสชาติ นะ
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆซ่าสดา
แล้วก็ซ่าๆนิดๆใช่แล้ว
อืม เดินข้าม เป็นเกาะกลางเขาทำเป็นเกาะกลางนะครับ ทำสะพานไม้ไผ่ แบบโบราณเลยแบบโบราณสมัยก่อนเขาทำกันตรงนี้ครับ เวลารบทัพจับศึกกันข้ามแม่น้ำ ก็จะทำกันอย่างนี้เลย แพไม้ไผ่ ถ้าได้มานะครับ ลำพูน สวนบ้านพ่อเลี้ยงหมื่น ที่กว้างมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านของเจ้าของเลยหรือว่า ทำเป็น พิพิธภัณฑ์ให้คนได้เข้าชม สวยบ้านเจ้าของมั้ง เดี๋ยวต้องเดินดู วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็ไม่ไกลจากเชียงใหม่นะครับ ประมาณ40กิโล50โลนะครับ สงสัยเจ้าของจะเกิดปีวัว <laughs> ปีฉลูแน่นอนเลย ถึงมีรูปปั้นวัวเยอะครับ ข้างในนู่นมีอะไรเขาเดินไปนู่น สร้างเจดีย์นะครับก่อจากดินเผา ก่อจากดินเผานะครับ ก็ มีฝีมือทางด้านช่างทางนี้แหละครับแล้วก็คนงานเขาก็เยอะข้างในเนี่ยครับ มีคาเฟ่นะครับมีคาเฟ่มีกาแฟมีอาหารก็ รสชาติก็ดีนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆถ้าได้มาเที่ยวเชียงใหม่เนาะก็เลยมาลำพูนนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนเมืองนะครับ ก็ ช่วงนี้ สถานการณ์พวกโรคระบาดก็มัน ก็มีเหมือนกันทั่วเนาะมันก็เป็น ธรรมดาครับ มันก็เป็น ไข้หวัดชนิดหนึ่งแต่ว่าเพิ่นว่ามัน ตัวนี้มันลงปอดนะครับมันก็จะเป็นอันตรายกับคนที่ สุขภาพไม่ดีเนาะมีโรคประจำตัวพวกนี้ก็จะ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับแต่ถ้าคนร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงออกกำลังกายประจำก็ไม่ค่อยเป็นไรดูแล้วถึงติดก็เหมือนหวัดธรรมดานะครับ ก็เราก็ป้องกันกันมาเที่ยวก็ป้องกันนะครับก็พกแมสนะครับ พกแมสมาด้วย คนก็เยอะ คนก็มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อย <laughs> ก็วันหยุด เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็มาที่ลำพูน <laughs> ก็จะพาเพื่อนๆได้เที่ยวกันเนาะ ทั้งเพื่อนชาวไทยและต่างประเทศนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็มาชมบรรยากาศทั้งบ้านเรานะครับประเทศเราประเทศไทยครับ ก็มีที่เที่ยวเยอะนะครับยังเที่ยวไม่ทั่วเลย ที่เที่ยวดีๆเยอะมีคาเฟ่เขาทำเป็นคาเฟ่ส่วนมากจะทำเป็นคาเฟ่นิยมคนในเมืองก็จะมาเที่ยวกันนะครับรถป้ายทะเบียนส่วนมากเป็นเชียงใหม่ ครับ มากันนะครับก็โอเคสำหรับวันนี้ก็คิดว่า ผมพอแค่นี้เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับเชียงใหม่แล้วนะครับกลับ